ใช่ครับ
จะลังลงศพเนี่ยเห็นเนี่ย ไม่เห็นเนี่ย อ๋อ ปิดไม่ได้ โอเค โอเค มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
เออ ขับเกาะล้มมันก็วิ่งหนีทัน
โอ้
เข้าใจไหม
เข้าใจ เข้าใจเหตุการณ์
เออ พอดี
เมื่อวานนี้ก็รถ
แล้ว
ปัดนั่งที่
คิดว่าชนมา
แตก แตก
งงอยู่
มะพร้าวหล่นใส่นี้ เอามะพร้าวเนี่ย มะพร้าว
ระวังลุง